หยังหยังอย่ามัว นี่ นี่ ก๊อกดำ
อ๋อ
หยังหยังยังมาเลียม ยังมาเลียม สดเข้าไปน้ำนะ
เหลี่ยมมัน
เลียมกับน้องกับนมกับบ่แม่นแน่
นอนยกสองโบกรวด
โอ้ยฟ้าวโพดเดี๋ยวพักอีกหน่อยนี้
ไม่พักละกู
โอ้ ตายมึงตาย
โอ้มาเนี่ย
อ๋อ ที่เอ็งเป็นตัวทิพย์ตัวเดียวมันเลย เอ๊ะบนนอนอยู่กับหญิงมันต้องเลิก เบิดแล้ว ตัวขวดไง มันคิดเอาเหลี่ยมอ่ะใช้น้ำเปล่าคิดเอา ว่าเหลี่ยมขนาดไหนนะ คนเขาอ่ะ เหลี่ยมวันนี้กินจะโกกไหม กูยอม สุดาก็ใช้แบบ ตายโบกนี่แล้วเนี่ย
มาเนี่ย มาเนี่ย อ่ะมาเนี่ย เริ่มอยู่ตัวแล้วล่ะ เริ่มอยู่ทั้งสองแล้วล่ะ เก่งๆหัวเว้นมันไปใส่เบิด เก่งๆหัวเว้นน่ะ อ่ะ ให้มันรู้เอง จะมีผู้ใดตัวมันได้ จะมีผู้ใดตัวมันได้ เป็นวัยรุ่นมันต้องรู้อยู่แล้วมันต้องเจออยู่แล้ววัยรุ่นนะ เออ มันต้องเจออยู่แล้วแล้วแต่มันจะไปเจอช่วงไหน
บ่รู้จักไว้รุ่นศิลศา
แล้วมันจะไปเจอช่วงไหนนั่นแหละ
จบบ่รู้จักไว้รุ่นศิลศาเนี่ย จบบ่รู้เรื่อง ศึกษาก็ยาก แต่ว่าศึกษา